อะไรคือปัจจัยไม่ไหววันนี้กูคุมโทนอะไรไม่อยู่เลย
หูได้ยินเหมือนจับคีย์ไม่ได้ครับ
อืม
เหมือนเราดันไปฟังเสียงที่มันไหลออกไปจาก PA แล้วมันเด้งกลับมาที่ตัวเรา โดยเฉพาะย่าน low ย่านเบสอะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีความเพี้ยนไปจากที่มันออกมาจากตรงตัว เวลามันเด้งกลับมาความถี่มันจะไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
อืม
มันเลยทำให้เราได้ยินอีกคีย์หนึ่งกล้ามเนื้อเส้นเสียงเรากับสมองเรามันจำได้ว่าจริงๆมันต้องร้องคีย์นี้
อืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินมันเป็นอีกคีย์หนึ่ง
อืม
มันเลยทำให้แบบร้องแล้วมันแบบทรมานมากเลย สรุปร้องแฟดทั้งเพลงก็มี
ไม่ได้ร้องเพี้ยนเป็นโน้ตแต่ร้องที่ถูกอ่ะแต่กูร้องอีกเหมือนจะร้องอีกคีย์นึงอ่ะ
ไม่ใช่ ร้องอีกคีย์หนึ่งไปเลยก็คือร้องเพี้ยนน่ะไปทั
เออ ไปทั้งเพลง้อ่า
งเพลงเลย ก็ต้องคอยหยุดฟังหยุดฟังหยุดฟัง
อืม อ๋อถ้างานไหนพี่ปาวิ่งเยอะๆแสดงว่าหาคีย์
อยู่ไหนว่าคีย์ตรงอยู่ไหนจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้างานไหนเห็นผมไปเดินอยู่แถวที่พี่ห่างแล้วแบบทำเป็นแบบอย่างเงี้ยคือแบบหาคีย์
<laughs> ไม่ได้ไปบอกอะไรหรอก
เพราะมันหาไม่เจอจริงๆ
เนอะจริง
เดินไปหาเบสไม่ได้คือเมื่อก่อนจะฟังเสียงเบสโอมน้อยมากเดี๋ยวนี้ให้เปิดเสียงเบสโอมเพิ่มขึ้นเพราะว่าบางทีเสียงเบสที่แท้จริงมันคืออยู่ตรงนี้
ๆอืม
คือจะได้แบบคอยได้ยินคีย์จริงเพราะบางทีกีตาร์มันพลาดเนาะยิ่งเสียงเปียโนของหนอดเนี่ยมันจะมีเสียง sustain บางอย่างที่มัน
อ่า
ตรงเนี้ยบางทีมันแบบคีย์อะไรวะ อะไรเงี้ย
<laughs> โอเคโอเค get แล้ว
มีก็เลยต้องแบบมีเบสแล้วก็ให้ลด
get แล้ว
room ในหูผมก็เลยเมื่อก่อนจะชอบฟังเสียง reverb กลายเป็นว่าไอเสียง
อืม
reverb เนี่ยแหละเป็นตัวทำร้ายเรา
โอ้โหจริง